สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทาง IPT Channel นะครับ หรือว่า Invest Profit Thailand นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะฮะ เพราะว่าจะมีเนื้อหาสาระมีเทคนิค มีเคล็ดลับต่างๆนะครับ เอามาฝากกับ พี่น้องชาวเทรดเดอร์อยู่ บ่อยๆนะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่จะนำเสนอสิ่งที่จะ บรรจุลงไปในเนื้อหาของคลิปก็คือเรื่องของ Trend Line นะครับ คือ Trend Line เนี่ยนะครับเป็น จัดว่าเป็น indicator ตัวหนึ่งนะครับ จะเรียกว่า Custom Indicator ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันเป็น คือเราสามารถใช้เครื่องไม้เครื่องมือตัวนี้นะครับใน MT4 ได้เลยนะครับ มันเป็นแค่เส้น 2 เส้น แต่ว่ามีความสำคัญในการวิเคราะห์ ราคาเป็นอย่างยิ่งนะครับ มันเป็นเรื่องพื้นฐานนะครับ Trend Line เนี่ยเป็นเรื่องพื้นฐาน สำหรับเทรดเดอร์ทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านะล้วนแล้วแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องผ่านเรื่อง Trend Line มาแน่นอนนะครับ จะต้องผ่านเรื่องนี้มาแน่นอนนะฮะ คราวนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ Trend Line เนี่ยนะครับมันคืออะไรมันตีไว้ทำไม Trend Line trend แปลว่าแนวโน้มนะครับ ก็ไลน์แปลว่าเส้นนะครับ ก็คือเส้นแนวโน้ม เส้นแนวโน้มตีไว้เพื่อนะตีเพื่อให้เรารู้ราคา รู้แนวโน้มของราคาว่าราคามันเป็นไปในทิศทางไหนเป็นเทรนขาขึ้นหรือเป็นเทรนขาลง นะครับ เพื่อที่จะให้เราสามารถวิเคราะห์หาจุดเข้าซื้อขายได้นั่นเอง นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมองไปที่ indicator ตัวอื่นๆที่มี ใน MT4 เป็นหลักนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเพิกเฉย <laughs> ไม่ใช่เพิกเฉยนะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่สนใจ indicator ที่เป็น trend line นะครับ แต่ว่าถ้าใช้งานจริงๆ ก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ผมจะ เล่าให้ฟังว่ามันมีกี่แบบนะฮะ Trend line มีอยู่ 3 แบบนะครับ มีอยู่ 3 แบบ ซึ่งทุกแบบเนี่ยทั้ง 3 แบบเนี่ยก็ประกอบด้วยเส้น นะฮะประกอบด้วยเส้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งเส้นที่เราใช้ก็คือเส้นนี้นะฮะเส้นเอียงๆเนี่ยนะครับ เราคลิก 1 ครั้งนะฮะแล้วเราก็มาที่จุดที่เราจะตีแล้วก็ ลากได้เลยนะครับ เราก็ลากได้เลย นี่แบบนี้นะครับ หลักการก็คือว่าเราจะต้องให้ ราคานะครับ เราต้องหาจุดที่ราคาจะสัมผัสเส้น trend line เนี่ยอย่างน้อย 2 จุดขึ้นไปนะฮะ ถ้าเป็น ในรูปที่เรากำลังมองเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ในคลิปตอนนี้ก็มี 1 จุดคือจุดนี้ นะครับ แล้วก็อีก 1 จุดก็คือ จุดนี้นะฮะ ถ้ามีมากกว่า 3 จุดจะมีมากกว่า 2 จุดได้ไหมได้ครับ ยิ่งดีเลยนะครับ มันจะเป็น trend line ที่ค่อนข้างจะแข็งแรงมาก นะครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงมาก นั้น trend line แบบที่ 1 ก็คือ trend line ที่เป็น trend line เขาเรียกว่า trend line เส้นเดียว นะครับ ก็นี่คือ trend line เส้นเดียวนะฮะ trend line เส้นเดียวเนี่ย ความนิยมก็คือว่า ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เขาจะตี trend line ไว้ด้านล่างนะครับ ไว้ที่ฝั่ง low นะครับ ฝั่ง low แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น เทรนขาลง นะครับ ถ้าเป็นเทรนขาลงเขาจะตี trend line ไว้ด้านฝั่ง high นะครับ ฝั่ง high ก็คือ ฝั่งนี้ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเป็น ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เวลาเราตีเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะใช้เมาส์เนี่ย double click นะฮะ double click ที่เส้นได้เลยนะครับ มันก็จะมีตุ่มสีขาวๆเนี่ย3ตุ่มนะครับ3ตุ่ม ขึ้นมาบนเส้นนะครับ เส้นกลางตุ่มกลางเนี่ยสำหรับเคลื่อนย้ายทั้งเส้นนะครับ แต่เส้น ตุ่มข้างนะฮะ ตุ่มด้านข้าง ก็จะเป็นตุ่มที่สำหรับปรับองศาของเส้นนะฮะ เช่น เราก็สามารถคลิกตรงนี้แล้วก็ดูได้เลยเนี่ยนะครับ เราสามารถปรับองศาของเส้นโดยที่ จุดเริ่มต้นยังอยู่ที่เดิมนะครับ จุดเริ่มต้นยังอยู่ที่เดิม แต่ถ้าเป็นจุด สีขาวตรงกลางนะครับ มันจะเป็นการเคลื่อนย้ายทั้งเส้น นี่นะครับ ประมาณนี้ เพราะนั้น ตัวนี้นะครับคือ trend line แบบที่1นะครับ trend line แบบที่ 1 ต่อไป นะครับ trend line แบบที่ 2 ก็คือ trend line ที่ พัฒนาขึ้นมา ต่อเนื่องมาจากตัวแรกนะครับ ตัวที่ 2 คือเป็น trend line 2เส้น trend line 2เส้น นะครับ2เส้นนี้ต้องขนานกัน นะครับ2เส้นก็คือวิธีการง่ายๆ ที่จะให้ 2 เส้นนี้ขนานกันก็คือ double click ที่เส้นนะครับ เพื่อให้มันเกิดไอ้ตุ่มสีขาวๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ มาชี้ที่ตุ่มกลางนะครับ พอมาชี้ที่ตุ่มกลางเสร็จแล้วก็กด Ctrl นะครับ กด Ctrl แช่ไว้ แล้วก็เอาเมาส์เนี่ย ลากไปเลยนะฮะ นี่นะครับมันก็จะได้อีกเส้นหนึ่งขึ้นมาโดยที่2เส้นเนี้ยขนานกัน นะครับโดยที่2เส้นเนี้ยขนานกัน นี่คือ trend line ประเภทที่2นะครับประเภทที่2คือเป็นเขาเรียกว่า trend line 2เส้นลักษณะก็จะเป็นท่อนะฮะเป็นช่องตรงกลางนะครับซึ่งช่องนี้นะครับคือช่องที่เป็นกรอบการวิ่งของราคานั่นเองนะครับก็หลักการของการตีเส้นที่2เนี่ยก็เหมือนกันนะครับก็คือเอา เส้นเนี้ยไปตรงจุดที่มีราคานะฮะจุดที่มีการวิ่งของราคามาสัมผัสเส้นอย่างน้อย2จุดเป็นต้นไป นะครับอย่างน้อย2จุด ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือ trend line ประเภทที่2นะฮะส่วนประเภทที่3นะครับ trend line ประเภทที่3ก็คือเป็น trend line เขาเรียกว่า trend line 3เส้น trend line 3เส้นก็คือ เป็น trend line 3เส้นก็คือ มันจะมีเส้น ตรงกลางเพิ่มขึ้นมาอีก1เส้นก็คือเป็นการแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งของ2เส้นนี้นะครับ เราก็ นี่นะครับ เพราะนั้น trend line ประเภทที่3คือ trend line 3เส้นนะครับ จำง่ายๆเลยนะฮะ trend line ประเภทที่1ก็คือมีเส้นเดียวนะครับ trend line ประเภทที่2ก็มี2เส้นนะครับโดยที่มันเป็นช่องตรงกลางนะส่วน trend line ประเภทที่3ก็คือเป็นการแบ่งครึ่งของ trend line ประเภทที่2นั่นเองนะครับประเภท2เส้นนั่นเอง นะครับก็แบ่งเพื่ออะไรครับแบ่งเพื่อที่จะเกิดความละเอียดมากขึ้นในการวิเคราะห์นะครับเพื่อให้เห็น แนวรับแนวต้านต่างๆนะครับ คราวนี้ โดยส่วนตัวแล้วนะครับโดยส่วนตัวแล้ว นะย้ำว่าโดยส่วนตัวนะครับอันนี้คือ trend line ประเภทที่3แล้วนะฮะ ทีนี้โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะใช้ trend line ประเภทที่2เป็นหลักนะครับก็คือ trend line ประเภท2เส้น นะครับแค่นี้พอนะฮะเพื่อใช้ในการประกอบนะครับใช้ในการประกอบ การวิเคราะห์หาจุดเข้านะครับไม่ได้เอา trend line เป็นหลักนะครับ ไม่ได้เอา trend line เป็นหลักนะครับเป็นการใช้ trend line ประกอบกับ indicator ตัวอื่นนะครับ ในการวิเคราะห์หาจุดเข้านั่นเองนะครับเพราะนั้น เมื่อเราได้ trend line เนี่ย นะฮะ ทีนี้คำถามที่หลายๆท่านถามมาครับว่า trend line ตีทำไมตอนนี้นะฮะได้คำตอบแล้วนะครับคำตอบก็คือว่าการตี trend line ก็ตีเพื่อให้มันรู้แนวโน้มของราคาว่าเป็นเทรน ขาขึ้นหรือขาลงนะฮะ เมื่อเรารู้เทรน นะครับ เมื่อเรารู้เทรนเราก็จะรู้นะฮะเราก็จะรู้ว่าเราจะเล่นฝั่งไหน นะครับ อย่างเช่น ในคลิปตอนนี้นะครับเป็นเทรนขาขึ้น นะครับ เอาเฉพาะช่วงนี้นะฮะเฉพาะช่วงที่ตีเส้น trend line อยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ต้องดูฝั่งนี้นะฮะ สมมุติว่ากราฟมันกำลังวิ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย ตรงนี้เป็นเทรนขาขึ้น เมื่อเรารู้ว่าเป็นเทรนขาขึ้น เราจะรู้ว่าเราจะเล่นฝั่ง buy แน่นอนนะครับ เราจะรู้ว่าเล่นฝั่ง buy แน่นอน แต่ว่าเราจะ buy ตรงไหน นั่นแหละคือคำถามนะครับ นั่นแหละคือคำถาม ที่ จะต้องหาคำตอบต่อไปนะครับ ซึ่ง ในคลิปถัดไปผมจะเอามาประกอบให้ดูว่า เมื่อเราตี trend line เสร็จแล้ว เมื่อเราได้แนวโน้มของราคาแล้ว เรารู้ว่าเราจะเล่นฝั่งไหนแล้วเนี่ย เราจะใช้ อะไรในการเป็นจุดเข้านะครับ เราจะใช้สัญญาณจากอะไรในการเป็นจุดเข้าซื้อหรือเข้าขาย นะครับ อย่าลืมติดตามในคลิปถัดไปนะฮะ มีมาฝากแน่นอน นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่คือเรื่องพื้นฐานนะฮะเป็นเรื่องพื้นฐานที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับ ทุกท่านที่เข้ามาในตลาด Forex นะครับ เพราะนั้นแล้ว ฝึกบ่อยๆนะครับ ฝึกบ่อยๆก็จะเกิดความชำนาญนะครับ พอเกิดความชำนาญก็ นั่นแหละนะฮะเราจะสามารถ อยู่รอดนะครับเราจะสามารถเทรดอย่างมีกำไร นะครับในตลาดแห่งนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดที่ไหนนะฮะมันมีอยู่ใน MT4 เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นมือถือ จะเป็น iPad หรือจะเป็นโน้ตบุ๊กก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ง่าย นะครับ เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้เองนะครับ นั้นก็ฝาก ด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมไปฝึกฝนกันเยอะๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ